ตรงนี้ปภาษาในพิเศษก็จุดเทียนสู่บูชาพระรัตนตรัยตะลอปัดจัยนะฮะ ตัณมาภิพยามาตัณหามัสมาสัพพุโตภะคะวาอุทธังภะะวันตังอาภิวาเทมิอิมินาจารนาตัณหามาภิพุชยามา ปีินาสตารีนะตังสังฆาภิปูชยามาสุปัิปันโนภะวะโตสาวกัสังโฆสังฆนามามิกาเดี๋ยวเรามาการพระราชนาคายาราธนาสีนะครับมายังพันเตวิสุวิสุรัตนาธายา Tỳ SA-RA-NÊ-NA-SA-HA PAN-CHA-SI-LA-HI-NHA-CHA-MA Thu Ti-Nham-Ti-Ma-Yam-Pan-Te Vi-Sung-Vi-Sung-Ra-Kha-Na-Kha-Ya Tỳ ma ta ti Ta-Ti-Nham-Ti-Ma-Yam-Pan-Te vi sung ra สีลานิยาจามาอัตตังใจสมทางสินเนอรนมูทัสาธรวัตตวระโตสมาธรมพุทธสสานะมูทัสาธรวัตตวอาระหะโตสมาธรมพุทธสสานัมูทัสามวัตตวอาระหโตสมาธรมพุทธสสา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉาม ans, tamam. arians, ิพุทธ e ังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง สามครัังสารนังขจามีสังฆังสารนังขจามิทุติยัปีพุทธังสารนังขจามีทุติยปีพุทธังสรนังขจามิุติยปีธรรมังสารนังขจามีทุติยปีธรรมังสรนังขจามิทุติยัปีสามคยัังสารนังขจา dimpi hutdang serenang kecamin tapi yangang sarenang kacaminang serenang kecame tapimpi taman sarenang kacamin cangkang serenang kecami tapi sang sarenang kacamin seenang kemenangi ปารตาเวรมณีสิกขาปัท네ังสมาธิยามิปาาตาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิตินาทานาเวรมณีสิกขาปัทถังสมาธิยามิตินาทานาเวรมณีสิกขาปัทถังสมาธิยามิกาเมตุมิจฉาตรา เวรมณีสิขาปัทถงสมาธิยามิกาเมสุบิชชาจาราเวระมณีสิขาปัทถงสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิขาปัทถงสมาธิยามิมุสาวาทามเวระมณีสิ

วิปติปฏิภาายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุคาวินาสายยาตังทูทัมมังคลังวิปติปฏิภายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพภยัวินาสายยาตังทูทัมมังคลังวิปติปฏิภาายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโลคามินาสายยาตังทูทัมมังคลัง